พี่น้องจ้ามาปาดตีนเห็ดเด้อ พุ่นน่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อันนี้สิตากแดดจ้ะพี่น้อง บ่มีแดดดอกสิตากไว้ในห้องซาวนาเนาะจ้ะ ตากไว้ในห้องซาวนา ได้หยังกินแลงเนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้องได้หยังกินแลงเนาะ หมีบ้านไร่มื้อนี้ซุปเห็ดเด้อจ้ะ ซุปเห็ด บ่ได้แกงเห็ดให้พี่น้องเบิ่งจักเที่ยเนาะ มีแต่เก็บเลยก็ได้ มีแต่เก็บบ่ได้แกงให้พี่น้องเบิ่ง ดอกนี้แม่มาโพดแท้พุ่นดอกใหญ่คักแน่ พี่น้องเบิ่งดอกนี้ดูงามงามบ่ ปานนางสาวไทยอยู่โลด ปานนางสาวไทยอยู่โลดเห็ดเพิ่นก็ได้งามหลาย สิเลือกเอาจ้ะดอกใดมันบ่งามเราก็บ่เอาเนาะพี่น้อง เห็ดบ่อึดบ่อยากสวยเลือกได้เนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดไม่อึดไม่อยากนะคะ หลายคักหลายแน่ก็เห็ด Finland นี่ล่ะจ้า ตากแห้งไว้ได้กินหน้าหนาวจ้ะพี่น้อง หน้าหนาวนี่ บ่มีแนวกิน มีอยู่มีมีแต่เนื้อแต่ไอ้ แต่เนื้อแต่หมูแต่ไก่แหมจ้ะบ่อึดดอกของจั่งซั้นน่ะ แต่เห็ดจั่งซี้มันบ่มีเดะจ้ะหน้า หน้าหนาวอะ หน้านี้ล่ะจ้ะจักหน่อยนี่ล่ะบ่มีเลยเดือนหน้าเดือนธันวามกรานี่หิมะตกมันก็ เน่าก็เสียเบิดแล้วจ้ะ แต่อันนี้ก็ยัง เริ่มแก่เริ่มอันนี้แล้วจักหน่อยก็สิบ่มีแล้วจ้ะหายากแล้ว มีดอก จักหน่อยนี่ หิมะตกมาบ่เซานี่ก็จบกันเลยจ้ะ เห็ด กับหนาวแบบติดลบซุมื้อซุมื้อจั่งซี้จ้ะ อันนี้มันยังติดลบแล้วมันก็ยังอั่น มันก็ยังคืนมาแล้วมันก็ยังอั่น ได้ให้เก็บอีกอยู่จ้ะ เพราะว่าเห็ดอันนี้มันทนหนาวได้ดีดีเดะจ้ะพี่น้อง อีกอย่างนี่คนไทยเอิ้นได้ยินเพิ่นเอิ้นเห็ดหิมะจ้ะ เห็ดอันนี้ มันสิเกิดช่วงนี้แหละช่วงหิมะตก คนไทยเอิ้นเห็ดหิมะ ผู้ลางคนเพิ่นเอิ้น ผู้ลางคนเอิ้นเห็ดมันปูดำพะนะ เพิ่นว่าเห็ดมันปูดำ มันสิคล้ายๆเห็ดมันปู ดอกมันน่ะพี่น้อง นี่ เสียงลูกสาวจักเพิ่นเว้าหยัง ซูซาน่าพูดอะไรลูกอยู่คนเดียว ซูซาน่าจ๋า พูดอะไรอยู่คนเดียวนะลูก ดอกใดบ่เป็นตาเอาเราก็บ่เอา ตากแห้งแล้วยุบได้น้อยหน่อยเด้พี่น้อง หมีบ้านไร่ตากแห้งไว้อยู่ สองสามคุ วานนี้ก็ซุปกิน